เสาร์อาทิตย์ก็จะไปขี่ม้าครับ
คือชอบแต่งเพลงแหละครับ คิดอะไรออกก็จดในสมุดเอามาใส่เป็นท่อนเป็นทำนอง
เนี่ยจะเป็นคนชอบประสานเสียงอะไรพวกนี้ครับ มีโอกาสได้ไปดูละครเวทีบ้าง
ชอบปั่นจักรยานมาก เมื่อกี้โทรไปหาแม่บอกว่าปั่นจักรยานนะแม่บอกไม่ได้บอกจะปั่นแม่ก็บอกเออเรื่อง
ตอนที่ครูเอสอนร้องเพลงครับ ครูเออยากให้ขึ้นไปร้องท่อนข้างบน แต่ผมจะเดินขึ้นไปร้องบนเก้าอี้ครับ
คือด้วยเพลงของผมเนี่ยมันมันมาก ผมเลยวิ่งรอบบ้านแล้วก็กระโดดกระโดด อยู่ดีก็กระโดดไปเหยียบโซฟาแล้วก็ขาลงไปในโซฟาครับผม
เพลงหมอลำเนี่ยได้ยินไม่ได้อะได้ยินแล้วขาแบบมาแล้วขามาละมาแล้วมามามาขามาละ
เมื่อวานเขาสัมภาษณ์กันอยู่ เนี่ยตั้งกล้องอย่างนี้เลยนี่เลย โดนเขาว่าเลยจ้านี่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาถ่ายกันอยู่
โดนแกล้งซะส่วนใหญ่อะ
ชอบแกล้งครูครูเต๋าคลาส acting อะฮะชอบแกล้งให้เขาร้องเพลงอะครับ
วีคละครเวทีแกล้งมาริวบอกว่าเนี่ยให้บอกว่าเปลี่ยนบทใหม่หมดเลยเพราะว่าท่องกันไม่ได้จำกันไม่ได้คุณเต่าก็เล่นใหญ่มากเลยนะ
ไม่มีอะค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นเด็กเรียบร้อย
ตอนยิ้มครับ
ยิ้มค่อยๆ แค่เธอยิ้มค่อยๆ หัวใจก็ลอย
ตอนที่โดนคุณครูทุกๆคลาสคุณครูเงาะเคาะเคาะเคาะจนตัวเองเริ่มเป็นธรรมชาติ
ดูดีที่สุดตอนที่แต่งตัวแบบว่าไปเที่ยวหรือไปเดินตลาดหรือไปอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะดูดีที่สุดตอนนั้น
ใส่แว่นนี่มันไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาเนี่ยจะรู้สึกชีวิตดีขึ้นเยอะถอดแว่นก็ก็ไม่ดีไงฮะ
กลัวแมงมุมยักษ์ที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
กลัวจิ้งจกครับกลัวตุ๊กแกครับผม มันหนืดหนืดอะ
สัตว์เราเป็นกลัวงูเวลาเป็นดูสารคดีแล้วมันจะเห็นแบบเขี้ยว
จิ้งจก จิ้งจกเห็นแล้วกรี๊ดมากกรี๊ดเลย
นี่นะครับมุมน่ารักน่ารักของสี่หนุ่มคนนี้ก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับว่าสี่คนนี้จะมีผลงานอะไรกันบ้างได้ข่าวว่าอาจจะแบบมีผลงานละครกันด้วย